สวัสดีครับก็ผมเทพช้างนะฮะวันนี้จะมาแนะนำ tier list ของ One Punch Man นะ แล้วก็แนะนำการ reroll นะฮะ ว่าลบ ID ยังไงนะ ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆ โอเค ลบ ad ก่อนเลยอย่างแรกแม่ง One Punch Man อันนี้คือประกาศเปิดเซิร์ฟอย่างเป็นทางการนะ วันที่1กุมภาพันธ์นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่บอกว่า1กุมภาพันธ์เตรียมตัว แต่ไม่บอกว่ากี่โมง ก็ต้องไปติดตามเอาหน้าเพจเขาจะมีเขียนไว้อยู่ ช่างมันแล้วกันหน้าเพจ แปลว่า1ก็คือวันพรุ่งนี้วันนี้ที่ผมอัดคลิปคือ31น่าจะลงวันนี้เลยด้วย โอเค แล้วก็อันนี้เป็นอะไร One Punch Man World Global Tier List เบื้องต้นแนะนำนะ ตัวละครในเกมมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง อันนี้คือ Rank S ก็จะมีไซตามะ ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรบ้างเนี่ย อ๋อเขาเลื่อนลงมาได้เลยนะ โอเค ผมรู้จักแค่ไม่กี่ตัวนะ ผมดูเรื่องนี้นานมากแล้วเราจะมาอ่านเลยกันนะ ตัวแรกคือไซตามะ เป็นสายพลังนะ SSR เกมนี้น่าจะเป็นแบบว่าตัวละครแบบ SSR SR R อะไรพวกนี้นะ น่าจะมีแค่3ระดับมั้งแล้วก็ไปอัพกันอีกที คิดว่า UR LR อะไรกันนะ เหมือน Black Clover ตัวแรกนะไซตามะ อันนี้อยู่ Tier SS เลยนะ Tier S เป็นสายพลังเน้น damage เป็นหลัก เน้นโจมตี ไม่เน้น skill combo ยุ่งยากอะไรนักหนา เราสามารถ combo ได้ง่าย แถม damage เยอะ จุดเด่นคือเมื่อไซตามะหลบ dash การโจมตีจะสะสมเกจเลือดร้อน เปิดใช้สถานะบ้าเลือด และจะเสริมพลังในการโจมตีอย่างหนัก พออยู่ในสถานะนี้ไซตามะจะมีแรงตีขึ้นและโจมตีหนักแถมเปลี่ยนท่า skill ด้วย เป็นตัวที่เล่นเพลิดเพลินง่ายใช้สนุก เป็นตัวที่ใครสุ่มได้ช่วงแรกก็จะเล่นทั้งด่านเนื้อเรื่องและภารกิจหลักได้ยาวๆ โดย combo ส่วนใหญ่จะเน้น dash และกด skill ต่อกันเป็นท่า 1 2 3 เป็นตัวที่เล่นง่าย combo ไม่ยาก โอ้เล่นง่าย combo ไม่ยากแถมแบบว่าเนื้อเรื่องและภารกิจหลักไปได้ยาวนะ ตัวนี้ reroll มาแล้วคุ้มแน่นอน แต่ถ้าใครอยากได้ ID reroll นะฮะ สามารถไปที่เพจผมได้นะ ร้านขายของผมจะแปะไว้ข้างล่างนะ มีขายแน่นอนเพราะผม reroll ขายอยู่ โอเคตามนี้2 Atomic Samurai สายเทคนิค เป็นตัวละครเทคนิคที่ไม่เน้น damage หนักมาก แต่เน้นความเร็วในการโจมตีเป็นหลัก น่าจะเป็นสาย speed อะแบบว่า turn ก่อนอะ turn ไวอะไรเงี้ย ได้โจมตีหลายรอบ เอาไว้แบบ skill เปิดก่อนอะให้อีกฝ่าย stun อะไรอย่างงี้มั้ง น่าจะเดานะ บางตัวก็เป็นตัวต่อ combo แต่สำหรับ Atomic combo เล่นง่ายแถมแรงด้วย ฟันไปวงกว้าง เน้นฟันไปข้างหน้ารัวๆจนอีกฝ่ายแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เป็นตัวให้เล่นสนุกมันมือมาก เกมนี้คือเขาให้เราเล่นเอง น่าจะใช่นะ ผมไม่ได้ลองเล่นด้วย ไม่ได้ลองเล่นตอนที่เขาเปิด beta ติดทีมไว้เลยครับ จากจุดเด่นที่สามารถสับเปลี่ยน การโจมตีชักดาบและ EI ส่วนกับ ไร ซึ่งสามารถ สร้าง damage จำนวนมากให้พิมพ์อะไรของเว็บวะ ให้กับศัตรูด้วยการสะสมโจมตีจุดอ่อนเพราะยิ่งโจมตียิง stack และ damage แรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง stack ยิ่งแรงขึ้น แต่ถ้าจะเล่นก็แค่ง่ายๆครับ กดฟันไปเรื่อยๆ แล้วกด skill ก็ได้ combo ตัวนี้ก็เน้นเมื่อยนิ้วหน่อยนะเอาจริงเขาก็แนะนำว่าดี แต่ไซตามะดีสุดนะแต่อ่านมาเล่นง่ายสุดละ เหมาะกับมือใหม่สุดๆ แล้วก็3นะโซนิกความเร็วเสียงเวอร์ชันนักโทษสายพลัง ผมจะอ่านย่อๆแล้วกันนะ ได้พลังโจมตีแล้วก็แยกร่างมาช่วยโจมตี combo ดี น่าจับมาเล่น พิ้วแล้วก็โจมตีแรง ไม่มีอะไรก็โจมตีแรง มี skill ที่ทำให้ตัวเองเป็นอมตะด้วย combo ง่าย combo อะไรเนี่ย สนุก combo เหมือนไซตามะเลยเน้นๆต่อยเพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ต่อยต่อยตีตี แล้วก็โซนิกความเร็วเสียงสายเทคนิคชุดนินจา อันนี้เก็บ stack อันนี้เดาน่าจะเป็นคล้ายๆกับ ซามูไรนะ เดา ใช้ combo แบบฟัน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 กด skill แล้วก็ซิลเวอร์แฟรงค์สายเทคนิค อันนี้เราหมดหรือยัง ต่อไปก็เหลือเจนอส เจนอสมีเหมือนจะมีหลายตัวมั้ง เห็นไหมเนี่ยเจนอสชุดไปเที่ยวกับเจนอสที่แบบว่า ชุดต่อสู้ แล้วก็มีเจนอสเจนอสมีกี่ตัวเนี่ย มี3ตัว แต่ทำไมลุงเอามาก่อนนะเราเอาเจนอสมาก่อนดิหรือว่าลุงอยู่สาย S มาเลย อ่านด้วยไหม ซิลเวอร์แฟงสายเทคนิคเป็นตัวละครที่เน้น counter attack ก็คือโจมตีสวนกลับนะ combo ง่ายเล่นเพลิน เรากดป้องกันถูกจังหวะจะสามารถ combo ตามจังหวะได้ แล้วก็สวนกลับแรงอะไรเงี้ย สายแท้งหรือว่าอะไร น่าจะสายแท้ง โอเค ถ้ามัวก็ช่างมันแล้วกัน ไปดูเจนอสอ่ะ เจนอสเวอร์ชันไซเบอร์ยุติธรรมสายความเร็วตัวละครความเร็วเปลี่ยน transform อาวุธและสไตล์การต่อสู้ไประยะใกล้ ระยะไกลได้แถมยังเป็นตัวที่มี damage ระยะไกลที่แรงด้วย อะไรเนี่ย คนที่ชอบ อ๋อ อารมณ์แบบสายธนูอ่ะ ตีถอยตีถอยอ่ะแบบไม่เข้าไปใกล้บอสอ่ะ ให้เดานะตัวนี้เปราะ โดนแบบตีทีเดียวใกล้แตกเลยชัวร์ นี่แล้วแต่คนจะชอบนะยิงไกลยิงไกลแต่น่าจะเท่นะออกมา ยิงเป็นลำแสงเลเซอร์ ต่อไปหนวดสปริงสายความเร็วตัวละคร SR สำหรับคนที่สุ่มเกลือ SR อันนี้ไม่อยู่เกรด B นี่ อ๋อลุงอันนี้เป็น SSR หรือ AR เขาไม่ได้บอกเลยป่ะ ลุงเป็น น่าจะ SSR นี่ไงเนี่ยบอกอยู่ SSR Hero แต่เป็น SSR กากเหรอ ปกตินี่วะทำไมมันถึงมีเอฟเฟกต์ด้วยวะ นี่เป็นตัว SR Hero นะสปริงนี่ก็ดีอยู่ใน rank B หมดแล้ว นี่คือที่แนะนำ rank B ตัวนี้สามารถใช้แทน ซามูไรได้ เพราะมี combo ที่คล้ายๆกัน แถมเล่นง่ายนิดหน่อย เพราะ skill ลำดาบที่ใช้ง่ายและโจมตีรัวๆตัวนี้เอามาแทนสำหรับคนที่ไม่มีซามูไรอะไรประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็เป็นแนะนำการ reroll นะ reroll ก็คือสมมติว่าเราเล่นไปแล้ว แล้วเราไม่ชอบ เราออกมาหน้าตัวเกมนะฮะ แล้วกดจัดการบัญชี แล้วก็ลบบัญชี แล้วก็เข้า ID Gate ใหม่ โอเค ประมาณนี้สำหรับการ reroll ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไปแล้วบายครับ